ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับผม ก็ นี่ครับวิธีการตัดต้นพันธุ์ของเรานะครับผม ต้นมันค่อนข้างใหญ่ครับผม ต้นพันธุ์เราใหญ่ครับผมอันนี้ผมจะเอาไป ซ่อมแปลงที่ผม ปลูกไว้แล้ว แล้วก็มีบางต้นที่ ไม่งอก เพราะว่าต้นพันธุ์ไม่ใช่ต้นพันธุ์จากกลุ่มนี้ครับเป็นต้นพันธุ์เอามาจากอีกที่หนึ่ง ครับผม ก็ตัวนั้นทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งถึงได้ปลูกครับผม ก็เลยต้นพันธุ์มันมีบางต้นไปเดินดู เมื่อวันก่อนแล้วว่าเอ๊ะมีบางต้นแตกใบอ่อน ช้ามาก ก็เลย จะเอากลุ่มนี้ไปซ่อมครับผม ครับเนี่ยฮะเป็นพันธุ์เกษตรยักษ์ที่เราจำหน่ายให้ลูกค้านะครับผม ก็ผมใช้เลื่อยวงเดือนขนาดใหญ่นะครับตัด ครับ เพราะว่าใช้มีดฟัน จะฟันไม่เข้าเลยครับผมเพราะว่าลำต้นค่อนข้างใหญ่ ครับ แล้วก็ นะฮะ บริเวณนี้จะไม่แตกถ้าเราใช้วงเดือน ตัดครับผม ก็เดี๋ยวพอตัดเสร็จเดี๋ยวผมก็จะแช่น้ำยาเร่งรากอีกนิดนึงเร่งรากแล้วก็ฆ่าเพลี้ยครับผมแต่ก็ไม่มีเพลี้ยแล้วครับ เพราะว่าต้นพันธุ์ที่เราจำหน่ายให้ลูกค้าบอกเลยว่า สวยสมบูรณ์ อ่าท่านลองดูนะครับว่า ต้นหนึ่งเนี่ยตัดได้ประมาณกี่ท่อนของผมนะครับผม อ่า เนี่ยหนึ่งท่อน สองท่อน สามท่อน สี่ท่อน ห้าท่อน หกท่อน เจ็ดท่อนแล้วก็ แปดท่อนครับผม เนี่ยฮะต้นพันธุ์เราตัดได้ถึงแปดท่อนครับผม ฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อของเราไปไม่ผิดหวังจริงๆครับผม ต้นพันธุ์ใหญ่สมบูรณ์และก็มีความยาวนี่ฮะเราตัดยอดออกไปตั้งเยอะนะครับ มีละยอดที่เราตัดกองทิ้งๆไว้เนี่ยปรากฏว่าไปดูอีกอาทิตย์หนึ่ง มันงอกครับยอดปลายที่ตัดเราตัดออกมาเนี่ยนี่เราตัดทิ้งไปเกือบเมตรนะครับผมยอดปลายมันนะครับผมเพราะว่าเราไม่อยากให้ได้ลูกค้าได้ไอ้ส่วนที่มันอ่อนไปครับผมแต่ว่าผมลองตัด ที่ตัดทิ้งไว้ครับปรากฏว่ามันงอกครับผม ฉะนั้นท่านที่ต้องการต้นพันธุ์ ครับผม ก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับผมเป็นพันธุ์เกษตรยักษ์นะครับ ครับผม ก็ยังไงก็ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ท่านที่ต้องการต้นพันธุ์ ของมันสำปะหลังก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับผม ครับ ก็ผมใช้วิธีการตัดแบบนี้นะครับ ก็บางท่านอาจจะ ไปตัดที่สวนมันเลย อันนั้น บางคนก็ใช้ ใบ ใบตัดของเครื่องตัดหญ้านะครับเป็นแบบใบกลมๆนะครับอันนั้นก็ใช้ได้ครับผมแต่ทีนี้ผม ใช้รถขนส่งเอาก็คือเราตัดใส่รถแล้วก็เดี๋ยวเราจะขนไปที่สวนที่ไร่มัน ครับผม เพราะว่าที่นู่นอ่า มัน ไม่สะดวกเรื่องไฟฟ้าครับผม ก็เลยต้องมาตัดที่นี่แล้วก็ขนส่งไปที่นู่น ยังไงอย่าลืมนะครับ ท่านที่ต้องการต้นพันธุ์มันสำปะหลัง ของเราก็ยังมีอยู่ครับผม ก็ต้องขออภัยเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเพราะว่าเราถ่ายให้เห็นณขณะที่ทำงานกันอยู่ครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่แวะมาอุดหนุนแล้วก็ทักทายมาบางท่านถึงจะไม่ได้ซื้อก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ท่านต้องการจะชมสวนเราก็พาไปชมได้ครับผม ไร่มันของเราครับผม และต้นพันธุ์ของเราค่อนข้างสมบูรณ์มากครับ ก็ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัพคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ